สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม Lekky story channel นะครับผมนะสวัสดีทุกคนนะครับผมนะก็วันนี้นอนไม่หลับนะก็มาถ่ายคลิปแบบ ไม่ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยนะครับผมนอนไม่หลับเพราะว่าถูกหวยเยอะถูกหวยเยอะนะครับผมก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงวันไหนนะก็ เดี๋ยวจะพามาดูว่างวดนี้พี่เล็กถูกหวยก็จำนวนหนึ่งเลยก็คือขอพร หลวงพ่อปลดหนี้ที่วัดพระธาตุวาโยมานะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวพาดูครับ นี่นะครับทุกคนครับผมก็ ในส่วนที่ ไม่ถูกเนี่ยก็เยอะอยู่ครับผมเยอะอยู่ก็ เล่นเป็นคนเล่นหวยเยอะนะครับก็แต่ว่าเลขที่ ซื้อแบบ เจาะจงเจาะจงเลยจริงๆก็จะเป็นเลขแปดสามนะครับงวดที่แล้วนะ แต่จริงๆแล้ว เลขที่ได้จริงๆไม่ใช่แปดสามจะเป็นแปดสองกับสองแปด แปดสอง แปด แปดสอง สองแปด นะแต่ทีนี้ที่ซื้อแปดสามเนี่ยคืองวดที่แล้วออกไปแล้วแปดสอง สองแปดในเลขพยัญใช่ไหม ทีนี้พี่เล็กก็เลยคิดว่าเออถ้ามันออกแปดสอง สองแปดไปแล้วเนี่ย เราถูกแปดสองเราก็ซื้อขึ้นซื้อลงเป็น แปดสาม นะแล้วก็เอ่อ แปดสามซื้อขึ้นใช่ไหมแล้วก็แปดหนึ่งซื้อลงนะเพราะว่างวดที่แล้วถูกแปด แปดสองนะฮะ ก็กลายเป็นว่างวดนี้พี่เล็กก็เลยถูก เป็น ลอตเตอรี่เนี่ยสิบเก้าใบนะครับเป็นลอตเตอรี่สอง สองตัวสิบเก้าใบ แต่ไม่ใช่ว่าถูกซื้อแค่นี้แล้วถูกนะซื้อเยอะอยู่ครับซื้อเยอะอยู่มีชุดสี่ใบห้าใบเนี่ยฮะ สี่ใบห้าใบก็ก็ซื้อเยอะราคาก็แพงอยู่นะพอสี่ใบห้าใบเดี๋ยวนี้ราคาไม่เท่ากันด้วยก็จะมี เท่าไหร่นะห้าร้อยเก้าสิบ อ่า มั่งแล้วก็หกร้อยห้าสิบมั่งอันนี้เป็นชุดสี่ใบนะห้าร้อยเก้าสิบแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ แล้วก็จะมีเป็น เลขห้าใบอันนี้ฮะ ห้าใบ ห้าใบก็เล่นหกหนึ่งก็คือเล่นดะเหมือนกันเลขที่ชอบเลขอื่นๆด้วยแต่ว่าก็ไม่ทิ้งเลขผ้ายันของหลวงพ่อปลดหนี้นะแล้วก็เลขธูปนะแต่เลขธูปที่ จุดได้คราวที่แล้วเนี่ยก็มีสามโดดมาเหมือนกันเราก็เลยคิดว่าเออออกแปดสองไปแล้วซื้อขึ้นซื้อลงก็เป็น แปดสาม สามแปดอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยคิดว่าเออลองซื้อแปดสามดูนะครับผมนะก็ถูกแต่ทีนี้ ในช่วงระยะสองงวดที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ไม่มีเวลาไป นะครับไม่มีเวลาไป ถวายสักการะองค์ท่านที่วัดพระธาตุวาโย แต่ก็ตั้งใจว่าเนี่ยปีใหม่เนี่ยจะต้องไปแล้วล่ะนะครับจะต้องไปแล้วล่ะเพราะว่าท่านก็ให้โชคมาเป็นงวดที่สองไงงวดแปดสามแล้วก็แปด แปดสองแล้วก็แปดสามนะฮะส่วนครั้งนี้ไปเนี่ย จะไปถวายกรวย นะครับผมนะที่ตั้งกรวยเพราะว่าครั้งที่แล้วที่พี่เล็กไปเนี่ย ตอนเราจอดรถเนี่ย ตอนที่เราจอดรถเนี่ย กรวยเขาก็ตั้งอยู่ดีๆนั่นแหละ แต่ทีนี้ว่า ไอตอนเราจอดรถเนี่ยมันไม่มีกรวยไง แต่ทีนี้มันมีคันอื่นมาจอดตรงลานกว้างที่อยู่ตรง เอ่อ อะไรนะ ตรงลานกว้างตรงที่อยู่ตรง ไอ้ ใกล้ๆโบสถ์นะฮะ ทีนี้ตอนที่เราจอดเนี่ย ก็ ก็ไม่ได้มี ก็ไม่ได้มีกรวยมาตั้งใช่ไหม ทีนี้พอมีคันอื่นเขาจอดเขาก็เลยย้ายกรวยมาตั้งตรงหน้ารถ รถพี่เล็กอะ รถพี่เล็กก็จะเป็น เอ็ม จี แซด เอส นะ เอ็ม จี แซด เอส ก็จะสูงนิดนึง สูงนิดนึง ทีนี้พอมันสูงเนี่ย มันมองไม่เห็นกรวยที่เขามาตั้งใหม่ เราก็เลย เอ่อ พอตอนจะกลับเนี่ย ก็เลยขยับรถออก ขยับรถออกเดินหน้านิดนึง ดังกรอบเลย ดังกรอบเลย ทีนี้พอดังกรอบปุ๊บ โอ้โห คนก็มองกันเลยนะ เพราะว่าคนแถวนั้นก็จะขายของกันเยอะใช่ไหม ก็มองกันเลย โอ้โห อายมาก อายมาก และครั้งนี้นะ ก็คิดว่าจะถวายกรวยสักประมาณหกอันนะ หกอันครึ่งโหลก่อน เพราะว่ากรวยอันนึงพี่เล็กก็ไปดูใน Lazada ใน Shopee ก็ เอ่อ สองร้อย สามร้อย แล้ว แล้วแต่ แล้วแต่เกรดนะ ก็ราคาสูงอยู่ แต่ทีนี้ว่างวดนี้ถูกหวยก็ เยอะอยู่ครั้งที่แล้วเนี่ยถูก หมื่นห้าพัน นะ เป็นเบอร์ทองเบอร์ละสองร้อย เบอร์ละสองร้อย ถ้าซื้อ ถ้าเอาเป็นทองเขาก็จะให้ทองประมาณสองสลึง แต่ถ้าเป็นเราเอาเป็นเงินเขาก็ให้ หมื่นห้าพัน แต่ตอนนั้นทองลงไง พี่เล็กก็เลยเอาเป็นเงินไป นะ ครั้งที่แล้วไป นะ ก็เลยเอาเป็นเงินไป หมื่นห้าพัน นะ แต่ครั้งนี้ก็ เอ่อ ถูกประมาณเนี้ย ก็คิดว่า อ่ะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราซื้อประมาณหก กรวยสักหกอันเนาะ หรือใครจะสมทบอะไรก็เราก็ว่ากันไปคนที่ไปด้วยกันนะครับผมนะ ก็กราบนมัสการขอขอบพระคุณมากๆเลยที่ทำให้ลูกถูกสองงวดติดต่อกันนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันไม่ถูกหวยนานมากนะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เล็กขอลาไปก่อนนะครับผมนะ ก็ ในคลิปที่ผ่านมานะ ที่ลงก่อนหน้านี้ไปก็จะเป็นคลิป ที่เป็นคลิปจุดธูปนะฮะ ขอพรท่าน เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปงวดนี้ไง ก็เลยจุดธูปขอพรก็ลองดูแล้วกันในคลิปที่ผ่านมานะครับผมนะ ลองย้อนเข้าไปดูก็เป็นของงวด สามสิบ ธันวาคมนี่แหละนะฮะ สามสิบ ธันวาคมนี่แหละ เป็นเลขอะไรจำไม่ได้ละ ห้าหกศูนย์หรือไงเนี่ย ลองลองย้อนไปดูคลิป อ่า ก่อนหน้านี้คลิปหนึ่งนะครับผมนะ ที่เลขจุดธูปนะ ลองลองย้อนไปดู ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ ก็ขอขอบพระคุณทุกคนมากนะ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เล็กด้วยนะครับผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเดี๋ยวครั้งหน้านะ ไปขอพรที่วัดพระธาตุวาโย เดี๋ยวก็ลงคลิปให้ดูอีกนะครับผมนะ ต่อไปก็คิดว่าเราก็อาจจะแบบว่ามาแบ่งปันกัน แต่ว่าผิดถูกยังไงอย่าว่ากันบางที งวดที่เราได้เลขมาเนี่ย ที่พี่เล็กถูกเนี่ย บางทีก็ไม่ได้บอกใครนะ แต่ก็มีงวดไหนที่โพสต์ลง แต่ดันไม่ถูก ก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่เรื่อยนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
Lekky story channel นะครับผมนะ